โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จะมาดูนะครับ การเซตสกิลฟาร์มนะครับของ alchemist เนาะ ตรงนี้เนี่ยสายที่ผมเล่นนะครับ ก็คือเป็นสายขวานโล่นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูเนี่ยยังไงเดี๋ยวฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับผม บริการเติมเกมนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผม รวดเร็วปลอดภัยนะครับ ไว้ใจ PowerPay ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือ alchemist เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่ ถ้า damage เบาเนี่ยนะครับ มันจะมีการฟาร์มที่ลำบากนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างจังหวะแบบเนี้ยนะครับ คือสกิลเนี่ยหลายๆสกิลนะครับ มันเป็นสกิลที่สามารถโดนขัดได้นะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะร่ายอยู่เนี่ยนะครับ มันอาจจะหลุดได้นะครับ หรือว่าในสถานะติด stun กับมอนบางตัว หรือว่าการโดนตีทีๆแบบเนี้ยเนี่ยนะ มันจะโดนขัดได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้ฟาร์มตัวที่มันไม่ตีเราก่อนนะครับ เป็นมอนที่ไม่ตีเราก่อนนะครับ เวลาที่จะฟาร์มเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็น อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบ damage อาจจะไม่ถึงนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไล่สกิล ได้ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยก็เป็นมอนขนาดเล็กนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยปิดมอนได้ไวนะครับ แล้วก็มี damage ที่แรงพอที่จะ หมุนคาร์ทอร์นาโดหรือว่า ยิงไฟเนี่ยนะครับ ปิดมอนได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูของสวมใส่ของผมก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยเนาะ ตอนนี้นะครับเป็นขวานนะครับ มี Off In นะครับ แล้วก็เป็น Selfish นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ซีลใบหนึ่งนะครับ โล่นะครับก็เป็น Off In นะครับ ก็คือเป็นทันจิโร่นะครับ เอาไว้เพิ่มขนาดเนาะเวลาตีมอนนะครับ แล้วก็เป็นม้าดำ1ใบนะครับ เสื้อเนี่ยเป็น Off In นะครับ ตรงส่วนชุดเนี่ยคือ Off In นะครับ แล้วก็ใส่การเลือดเนาะ แล้วก็เป็นประดับ INT ทองนะครับ2ขีดนะครับ ใส่ Phenomena นะครับ แล้วก็มารีนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนในอนาคตเนาะ มารีนเนี่ยอาจจะเอาออกไปนะครับ ก็เป็น Off In เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น Off In นะครับ Phenomena 2ใบนะครับ แล้วก็ ส่วนประดับเนี่ยนะครับ จะเป็น ส่วนของ Off Pen Alberta นะครับ ในหัวเนี่ยก็จะใส่เป็นลบ cooldown 2.5 1 ใบนะครับ แล้วก็เนียริตนะครับ แล้วก็ มีซีกนะครับ แล้วก็ เนียริตอีก 2 ใบนะครับ stat ไฟรวมเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ที่ 115% นะตอนนี้นะ เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ เพนเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 217 นะครับ บวก 195.8 เนาะ โบจะอยู่ที่ 61.20 นะครับ แล้วก็ การเซตสกิลเนี่ยนะครับ จะเป็นการอัพ เช่ารถเข็นนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าจะได้แบกยาหรือว่าแบกอะไรเงี้ย แบกขยะด้วยเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าย้ายมาเล่นสาย INT เนี่ยนะครับ น้ำหนักมันจะแบกได้น้อยนะครับ ก็เลยต้องอัพตรงนี้เนี่ย จะเต็มนะครับ ก็คือเป็นเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเต็มนะครับ แล้วก็เป็น Card Evolution นะครับ Midas Touch นะครับ แล้วก็เป็น Discount นะครับกับก็คือซื้อขาย NPC เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น Crazy Uproar นะครับ ลงมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Act Mastery นะครับ แล้วก็เป็น Call Homunculus Raid แล้วก็ชุบ Homunculus นะครับอัพไว้เต็มเลยนะครับ ก็คือยังไงเนี่ยเดี๋ยวแต้มมันจะเหลืออยู่แล้วนะ เพราะว่าสกิลที่เราใช้เนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็เป็นการ craft ยาขึ้นมานะครับใน preset นี้ด้วยนะ แล้วก็นะครับเป็น Demonstration นะครับ เอาไว้เผื่อแบบ เวลาที่คุณจะไปทำ quest ประจำวันเนี่ยเอา Demonstration เนี่ยนะครับขึ้นมาตั้งนะครับ แล้วก็ จะได้แบบเรียกว่าเก็บ quest ได้เร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟาร์มเนี่ยผมลองดูละนะครับ ไป test มานะครับ มันจะตกชั่วโมงหนึ่งประมาณล้านกว่านะครับ ก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนาะไม่ว่าจะการแบบเพิ่ม cooldown ให้มันห่างกันแล้วกำหนดให้มันออก 1 นาทีกี่ขวดอะไรเงี้ยนะครับ มันจะตกชั่วโมงละล้านนะครับ รวมถึงพวก bio plant อะไรพวกเนี้ย spear mine อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ตกชั่วโมงละพอๆกันเลยเนาะ ก็คือเนี่ยเซตที่ใช้อยู่ตรงนี้นะจะเป็นเซตที่ไม่ใช้เซนีนะครับในการฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็น class Remodeling นะครับ class Tornado เนาะ แล้วลงมาจะเป็น Demonic Fire นะครับ อัปเกรด Homunculus กับ Homunculus Evolution นะครับ แล้วก็เป็น Card Boost นะครับ ในสกิลของการฟาร์มเนี่ยนะครับ จะมีอยู่แค่เท่านี้นะครับ วิธีการเซตนะครับ ก็จะเป็น Call Homunculus เนาะเอาไว้เรียกนะครับ เพื่อที่จะเก็บเลเวล Homunculus ในแบบ ประจำวันหรือว่าการฟาร์มอะไรเงี้ย Homunculus มันจะได้เลเวลขึ้นมาด้วยนะครับ Raise แล้วก็ชุบ Homunculus นะครับskill group ก็จะเป็น Class Revolution Midas Touch นะครับ ให้อยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ Demonic Fire นะครับกับ Class Tornado นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น 2 สกิลหลักในการฟาร์มนะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่า มันสามารถโดนขัดได้เนาะอย่างที่เห็นไปนะครับ ตอนที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็น buff นะครับ Crazy Uproar กับ Card Boost เนาะส่วนของ Card Boost เนี่ยอาจจะมี cooldown นานนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยให้เราเพิ่ม damage หรือว่าอะไรตรงนี้เนี่ยได้นะครับ ในระยะหนึ่งนะ ก็ช่วยในการฟาร์มได้นะครับ ส่วนการอัพ status เนี่ยนะครับ จะเป็นการอัพ ไปที่ Strength นะครับ แล้วก็ Int เป็นหลักนะครับ ส่วน Dex เนี่ยผมเอามาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ สกิลมัน cooldown ไวขึ้นนะครับ เพิ่มค่า haste นะ ในส่วนของอาวุธเงาเนี่ยนะครับ จะเป็นการอัพ ใส่ class Revolution 2 ไว้นะ แล้วก็ class Tornado นะครับ ในส่วนของ 2 มือเนี่ยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าก็ใส่เป็น Midas Touch ไปเนาะแล้วก็อาจจะใช้ได้แค่ช่องเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนของ 2 มือเนี่ย อาจจะลำบากกว่ามือเดียวนิดนึงนะครับ ตรงที่มัน ฟาร์มมอนแล้วมันไม่ดูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า อย่างที่บอกไปนะครับ ฟาร์มมอนที่ไม่ตีเราก่อนกับ2นะครับ พยายามทำ damage ให้ปิดมอนได้ชุดเดียวเนาะ ซึ่งของ 2 มือเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อได้เปรียบเรื่องของการใช้ cooldown ที่มากกว่ามือเดียวเนาะ ก็ถ้าทำเต็มได้เนี่ยนะครับ มันก็จะแรงนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะปิดมอนได้นะครับ ถ้าสกิลที่เลเวลเต็มนะ ในส่วนของขวานโล่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบ ใช้ตามที่มันใช้ได้เนาะเพราะว่ามันจะมีค่า pen หรือว่าค่าโบนัสอะไรเนี้ยจากโล่อยู่แล้วนะครับตอนนี้มันก็เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละแบบเนาะเรื่องของ cooldown กับเรื่องของค่า stat ข้างในนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการฟาร์มเท่าไหร่นะครับสำหรับอาชีพ alchemist นะการที่คุณจะ ย้ายมาเพื่อที่จะเล่นเป็น full int เลยเนี่ยนะครับอาจจะลำบากนะครับตรงนี้เนี่ยก็ลองมาดู stream ผมได้ว่าชอบสไตล์ของ alchemist หรือว่าอาชีพนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันจะมีการเล่นที่ค่อนข้างลำบากอย่างที่บอกว่ามันฟาร์มยากนะครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะยังไงขอบคุณทุกคนมากครับไปละสวัสดีครับ